สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาดาวโจนส์นะคะ วันนี้ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ตัวนี้เราให้ 10 บนตามนี้เลยนะคะ 43178 นะคะ ดาวโจนส์วันที่ 8 นะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ โอ้โห ลูกเราปุ้มปุ้ยมาเลยลูก กินอะไรมาเนี่ยท้องป่องเลย 3 ตัวเราให้ 4 5 6 ชุดค่ะ เด่นมากมายนะคะ 3 4 7 1 4 7 นะคะ เด่นหมดเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เราฟัน 7 นะคะ รอง 3 เพราะฉะนั้นจะได้ตัวนี้ 7 4 3 3 4 7 1 4 7 ตัวนี้เด่นนะคะ 7 3 มาด้วยกันแล้วก็เอา 5 ใส่ไปนะคะ แตกนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ ตัวนี้ทั้งธรรมดาทั้ง VIP นะคะ เจาะเด่นๆให้ 8 ชุดเหมือนเดิมนะคะ เจาะเด่นๆนะคะ ขอให้ได้นะคะ ขอให้แตกนะคะ ฟัน 7 รอง 3 นะคะ สายรูด สายลากนะคะ สายลากก็ลากไปเลย 7 4 7 3 7 1 นะคะ สายลากนะคะ ลาก 7 3 7 4 ก็กันที่ 7 1 ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เพราะเราฟัน 7 นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอให้ได้ ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะ ตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ขอให้เฮงๆกันทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย